สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ วันนี้พาทุกคนไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur นะคะ เป็นสถานที่ที่คุมขังนักโทษในอดีตของออสเตรเลียนะคะ เรากำลังเดินทางออกจากเมืองโฮบาร์ตกันค่ะ เดินทางน่าจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะคะ คลิปนี้พอดีถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะคะเพื่อนๆ ที่ได้ลงคลิปว่าไปเที่ยวแทสมาเนียกันนะคะโฮบาร์ตแทสมาเนียกันค่ะ ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่สบายนะคะ แล้วก็ยุ่งๆด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆด้วยค่ะ ตอบเม้นก็ช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่ลืมเพื่อนๆค่ะ ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะ พาเพื่อนๆชมวิวข้างทางนะคะ ชมวิวข้างทางไปด้วยกันนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อากาศจะครึ้มๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ อากาศหนาวมากๆนะคะ ตอนที่กำลังออกเดินทางนี้นะคะเพื่อนๆ ก็น่าจะวันนี้เช้านี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อุ่นๆนิดๆนะคะ แต่เราเราไปถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์นะคะเพื่อนๆ จะหนาวมากๆเลยค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur นี้นะคะ เป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์มากๆเลยค่ะทุกคน เต็มไปด้วยอาคารประวัติศาสตร์ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยว เพื่อนๆไปถึงที่นู่นแล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชมจบนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเบื่อชมไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะ กดทิ้งไปได้เลยค่ะ คุณเพื่อนๆที่ชมจบนะคะ ขอบคุณ มิตรภาพดีๆที่มีให้กันมาโดยตลอดนะคะ บรรยากาศครึ้มจริงๆค่ะเพื่อนๆ ขับรถขับรถชมวิวชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เสียดายนะคะ อากาศครึ้มมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เราไปเจอกันที่อุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur กันนะคะ เรามาถึงกันแล้วค่ะเพื่อนๆ อุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur นะคะ นี่ค่ะ เราอ่าจอดรถเรียบร้อยค่ะ นี่บริเวณรอบๆนะคะ ข้างหน้าอาคารนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในไปซื้อตั๋วกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ ข้างหน้าอ่าตึกนะคะ หน้าอาคารนะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่หนาวมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่จอดรถลานจอดรถอ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราเข้ามาข้างในเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นป้ายบอกนะคะเพื่อนๆเรากำลังเข้าแถวซื้อตั๋วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้องจูเลียกับดาดี้เขานะคะน่าตั๋วผู้ใหญ่ประมาณ สี่สิบ ดอลนะคะ สี่สิบ ดอลออสเตรเลียนะคะ อ่า ของเด็กน่าจะประมาณไม่ถึง น่าจำไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึง ยี่สิบ ค่ะ ไม่ถึง ยี่สิบ ดอลนะคะเพื่อนๆ ตั๋วสองวันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็อยู่มาเที่ยวได้สองวันเลยค่ะ เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านหลังนะคะเพื่อนๆ เราก็มานั่งรอไกด์นำทางนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตั๋ว สี่สิบ ดอลออสเตรเลีย แล้วก็กับเด็กอีกน่าจะประมาณ สิบแปด ดอลนะคะเพื่อนๆ รวม รวม อ่า ล่องเรือเที่ยวแนวอ่าวด้วยนะคะเพื่อนล่องเรือสำราญน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ไกด์นำทางไกด์อธิบายอะไรต่างๆก็ประมาณน่าจะ สี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รวมทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ล่องเรือแล้วก็ไกด์นำทางไกด์อธิบายทุกอย่างเลยค่ะ รวมอยู่ในตั๋ว สี่สิบ ดอลนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ระหว่างเรานั่งรอไกด์นะคะ นี่ค่ะโอเคค่ะ เราไปกันเลยค่ะ ไกด์มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แอบถ่ายน้องจูเลียระหว่างนั่งรอไกด์นะคะเพื่อนๆ ก็มีโบชัวให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดินตามไกด์กันไปเลยค่ะ ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ คนถ่ายก็ได้แต่ถ่ายนะคะ ไม่ได้ฟังไม่ได้อะไรเลยว่าเขาพูดอะไรกันนะคะ สนใจแต่เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศด้านด้านหลังอ่าอาคารนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เพื่อนๆคร่าวๆนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เดินเข้าไปด้านหลังกันเลยค่ะ ไปชมอุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur กันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ไฮไลท์ที่นี่นะคะเพื่อนเพลิดเพลินกับการสำรวจอุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur นะคะเพื่อน บัตรผ่านประตูแบบสองวันนะคะเพื่อนๆประมาณสี่สิบดอลนะคะสี่สิบดอลออสเตรเลียนะคะแล้วก็รวมด้วย ล่องเรือสำราญประมาณยี่สิบห้านาทีค่ะ แล้วก็ชมอาคารเก่าแก่ที่สำคัญในอดีตอย่าง Penitentiary สถานที่กักขังหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถานที่ดัดสันดานนะคะ แล้วก็เรือนจำ the Separate prison นะคะคุกแยกนะคะ ประสบการณ์สุดเพลินที่จะได้รับที่นี่นะคะเพื่อนอุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur นะคะเป็นสถานที่คุมขังนักโทษ ในอดีตของออสเตรเลียนะคะ ที่ยังคงสภาพเดิมอะค่ะ ครอบคลุมพื้นที่น่าจะประมาณกว่าสองกว่าหกร้อยไร่นะคะ รอบๆเมสันโคฟนะคะ ชื่อของอ ที่นี่นะคะ ประกอบด้วยซากปรักหักพังนะคะเพื่อนๆและอาคารที่ได้รับการ บูรณะแล้วซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางสวนและก็สนามหญ้าที่กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลิน อาคารเก่าแก่กว่าสามสิบหลังเลยค่ะ รวมทั้งซากสิ่งก่อสร้างนะคะเพื่อนในอดีตนะคะ และสวน อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้นะคะเพื่อนๆบัตรผ่านประตูก็ ประเภทสองวันด้วยค่ะ น่าสนใจจริงๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินตาม ไกด์ของเรากันค่ะ เราก็ถ่ายจังเลยนะคะเราไม่ให้พลาดเลยค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็พูดไม่เก่งนะคะเพื่อนเราเล่าคร่าวๆนะคะเพื่อน อุทยานประวัติศาสตร์ Port Arthur นี้นะคะ หวนคืนสู่อดีต ของแทสมาเนียนะคะ ฐานะที่เป็นอาณานิคมเรือนจำนะคะเพื่อน และเรียนรู้ถึงชีวิตของเหล่านักโทษที่ถูกส่งมาอยู่ในดินแดนที่ยากเข็ญที่สุดแห่งหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษค่ะ เราก็หาประวัติคร่าวๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันนะคะ Port Arthur นี้นะคะเพื่อนๆได้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกแห่งนี้เป็นหนึ่งในแดนคุมขังที่ทารุณที่สุดของจักรวรรดิอังกฤษเลยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่บนเมสันโคฟนะคะ ซึ่งมีสภาพมีสภาพภูมิทัศน์ทางธรรมชาติอันงดงามเลยค่ะ น่าทึ่งเลยทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆตรงข้ามกับประวัติของเราผู้ต้องโทษที่ถูกส่งมาที่ที่นี่นะคะเพื่อนๆเพื่อให้ใช้แรงงานหนัก นักท่องเที่ยวสามารถชมอาคารเก่าแก่ตระการตาด้วยตัวเองเลยค่ะ เรือนจำ Port Arthur นี้นะคะ เดิมเป็นโรงเลื่อยไม้ซุงเล็กๆในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ค่ะ ก่อนจะเติบโตขึ้นจนเป็นอาณานิคมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในซีกโลกใต้ค่ะ เราก็ได้แต่ถ่ายแต่ภายนอกนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้เข้าไปถ่ายภายในอาคารเลยค่ะ เก็บแต่บรรยากาศภายนอกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปสำรวจอาคารภายในห้องอาหาร ห้องสวดมนต์ หอสมุด และห้องทำงานของทัณฑสถานอันน่าสะพรึงกลัวแห่งนี้นะคะเพื่อนๆดูห้องคุกแยกซึ่งถูกสงวนไว้ใช้สำหรับขังเดี่ยวนะคะ Separate prison นะคะ เดินผ่านห้องเก็บศพในโรงพยาบาลที่ผุพังนะคะ แล้วตามเส้นทางต่อไปจนถึงโบสถ์นักโทษซึ่งมองออกไปเห็นเรือนจำนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเราเดินชมกำแพงที่หมดสภาพแล้วของสถานประวัติศาสตร์ เขาเรียกอะไรเหมืองไทยเหมืองถ่านหินนะคะ ซึ่งเป็นเหมืองที่เปิดใช้งานเป็นแห่งแรกของแทสมาเนียเลยอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดินตามไกด์เป็นจุดๆนะคะเพื่อนๆ สองจุดสามจุดนะคะ เดินตามไปค่ะ น้องจูเลียนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ถ่ายเอาอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้สนใจไกด์อธิบายอะไรเลย นี่ค่ะเราผู้ต้องโทษสถานหนักนะคะ จะถูกส่งมาที่นี่เพื่อให้ทำงานใต้ดินนะคะ ห้องเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือง เหมืองถ่านหินนะคะ ที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ในช่วงเวลาที่มีการผลิตสูงสุดนะคะ ชาวเหมืองผู้คุมและครอบครัวของพวกเขารวมถึงประมาณ หกร้อย ชีวิตนะคะ อาศัยกันอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ มีเหมืองถ่านหินด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ เดินทั้งวันก็ไม่หมดนะคะเพื่อนๆเราก็อธิบายได้คร่าวๆนะคะ เราพูดไม่เก่งเราอธิบายไม่เก่งด้วยอะค่ะ <laughs> ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ใน Port Arthur นี้นะคะยังมีสวน สวนอนุสรณ์เพื่อรำลึกถึงผู้คนที่เสียชีวิตในเหตุยิงกันซึ่งเคยเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆเราก็เซลฟี่กันหน่อยนะคะ <laughs> มีเซลฟี่กันด้วยนะคะ อากาศหนาวมากเลยค่ะดูอย่างนี้นะคะเหมือนไม่หนาวนะคะแต่หนาวจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราได้เวลาเดินตามไกด์ของเราไปขึ้นอ่า อ่า เขาเรียกอะไรขึ้นล่องเรือสำราญนะคะ นี่ค่ะ เรา หลังจากที่เราเดินชมตึกเก่าแก่นะคะเพื่อนๆประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราเดินตามไกด์มาขึ้นเรือสำราญนะคะเพื่อนๆล่องแนวตามแนวอ่าวนะคะประมาณยี่สิบห้านาที ล่องเรือสำราญที่เกี่ยวกับ Port Arthur นะคะเพื่อนๆ แต่เสียดายมากค่ะอากาศครึ้มมากก็เลยมองไม่เห็นวิวสวยเท่าไหร่นะคะทุกอย่างเป็นสีเทาเลยค่ะ นี่ค่ะ เรือสำราญจอดอยู่ตรงนู้นค่ะนี่ค่ะ เราเดินมาขึ้นเรือกันค่ะนี่ค่ะ เราเก็บบรรยากาศรอบๆอ่าวมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็สวยมากเลยค่ะถ่าย Port Arthur นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสียดายนะคะ อากาศครึ้ม นี่ค่ะเราเข้าแถวขึ้นเรือกันค่ะ ในเรือนะคะก็มีบริการอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ากาแฟ แล้วก็พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะคะพวกอ่าของทานเล่นนะคะ นี่ค่ะเรือสำราญออกแล้วค่ะนี่ค่ะไปชมวิวด้วยกันค่ะ สวยงามครึ้มแต่ก็ยังสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ แต่ก็คุ้มนะคะซื้อตั๋วอ่าครั้งเดียวเที่ยวได้สองวันเลยค่ะ แต่เราไปแค่ครั้งเดียวค่ะวันเดียว <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศนะคะเพื่อนรอบๆอ่าวนะคะ เสียดายจังเลยนะคะเพื่อนๆครึ้มมากค่ะ เพลินจริงๆแล้วค่ะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยค่ะ หนึ่งวันนะคะเพื่อนๆเดินชมไม่หมดเลยค่ะ เก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆชมได้ไม่หมดนะคะ ต้องสองวันจริงๆนะคะ คุ้มมากค่ะ บรรยากาศด้านในตึกเก่าๆนะคะ ไม่ได้เก็บมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะเพื่อนๆ มีโอกาสคราวหน้าถ้าได้กลับไปนะคะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในเรือค่ะ นี่ค่ะเพื่อน โชคดีนะคะที่ไปตอนนั้น กำลังปลดล็อกนะคะ โควิดนะคะ โรงเรียนปิดเทอมก็คิดว่าเอ้ย ต้องมาหาอะไรทำกันนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ กลับมาได้หนึ่งวัน หนึ่งวันหรือสองวันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ โควิดเริ่มระบาดนะคะเพื่อนโชคดีมากๆกลับมาทันนะคะ ไม่งั้นนะติดอยู่ที่นู่นเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศนะคะ ตามแนวอ่าวค่ะนี่ค่ะ ก็จะครึ้มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยค่ะ มืดไปหมดเลยค่ะ ถ้าอากาศดีคงจะสวยมากๆเลยค่ะชมกันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เสียดายจริงๆค่ะ อากาศไม่ค่อยดีนะคะเพื่อน หนาวกว่าในเมืองโฮบาร์ตอีกค่ะ ที่ Port Arthur นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักค่ะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ บางทีมุมกล้องก็ทำให้มืดด้วยค่ะ ปกติอ่ะอ่า ภาพจริงๆนะคะ ไม่มืดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเรามุมกล้องไม่ดีด้วยค่ะนี่ค่ะ สีเทาไปหมดเลยค่ะ สะท้อนแสงด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ทำให้มืดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ รอบๆอ่าวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็จะมีไกด์อ่าอธิบายให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับอ่าวนี้นะคะ เกี่ยวกับ Port Arthur นะคะ มืดไปหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เรากลับมาถึงตรง Port Arthur กันแล้วค่ะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อน กลับมาที่เดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังบรรยากาศยังสวยงามนะคะเพื่อนนี่ค่ะ กลับมาที่เดิมนะคะเพื่อน ยี่สิบห้า นาทีเพลินมากค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ เหมือนกับ ห้า นาทีอะค่ะ ยี่สิบห้า นาที แต่ก็สนุกดีค่ะ แต่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แบบเฉยๆนะคะ แต่พอมาที่นี่นะคะ น่าทึ่งมากค่ะเพื่อนๆ แบบสวยแล้วก็ประวัตินี่น่าทึ่งแล้วก็น่าแบบ น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวชมนะคะเพื่อนๆ ขอแนะนำเลยค่ะ อ่า ตั๋วประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะเพื่อน คุ้มมากๆเลยค่ะ คุ้มจริงๆค่ะ เราได้เรียนรู้ได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวแบบสนุกดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวออสเตรเลียนะคะ เพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ มาที่นี่นะคะเพื่อนๆ สวยงาม สนุกด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรือเข้ามาเทียบท่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ครบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมอีกรอบค่ะ Port Arthur นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกนานนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปจริงๆค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูสิคะนี่ค่ะ สุดยอดบรรยากาศเลยค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งจริงๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ